อ่าเห็นเปลี่ยนชุดแบบนี้งงอะสิ ถ้างงเราไปชมกันเลยดีกว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Chinese โคตรจีนอ่าวันนี้ The Chinese โคตรจีนมีเขาเรียกว่า อี พี พิเศษเมื่อชุดเปลี่ยนมันต้องมีอะไรเด็ดๆมาอยู่ใน The Chinese โคตรจีนแน่นอนอ่าแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยเราซื้อได้นำศิลปะของจีนแขนงหนึ่งนะครับมาไว้ในรายการ The Chinese โคตรจีนฉะนั้น อี พี นี้เนี่ยจะเป็น อี พี แรกที่เราซื้อเนี่ยนำศิลปะนี้เข้ามานะครับเพื่อให้เป็นความรู้กับใครหลายๆคนที่ชื่นชอบนะครับเหมือนกับเราซื้อนะครับเราซื้อชื่นชอบศิลปะนี้มากนั่นก็คือการเขียนพู่กันจีนเรียกได้ว่าศาสตร์ด้านนี้เนี่ยเป็นศาสตร์ขั้นสูงเลยนะครับใครเรียนจีนเนี่ยมันต้องเคยต้องเคยเรียนอะสักคาบนึงอะโดยเฉพาะไปเรียนจีนนะเขาจะต้องมีบังคับให้แบบว่ามีมีอยู่ชั่วโมงสองชั่วโมงที่ได้เรียนพู่กันจีนนะครับซึ่งแน่นอนว่าการจะเขียนพู่กันจีนเนี่ยอุปกรณ์ต้องพร้อมสี่สมบัติที่จะต้องมีในห้องหนังสืออ่าสี่สมบัติที่จะต้องมีในห้องหนังสือมีสี่อย่างอย่างแรกคือ ปีเออ ใหญ่เหลือเกินปีผู้กันผู้กันอ่าปีผู้กันโม่ หมึกอ่าจือกระดาษ เยี่ยนเยี่ยนผายนะครับหรือแท่นฝนหมึกนะครับเนื่องจากสมัยก่อนเนี่ยหมึกเนี่ย ของเราซื้ออาจจะเยอะนิดนึงเพราะว่าใช้เยอะเนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นมันไม่ใช่หมึกน้ำแบบนี้มันไม่ใช่หมึกน้ำแบบนี้ฉะนั้นเนี่ยการทำหมึกเนี่ยเขาจะใช้เป็นหมึกแท่งนะครับเป็นเป็นหมึกแท่งฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญที่จะต้องมีเนี่ยก็คือแท่นฝนหมึกนะครับแท่นฝนหมึกนี้เนี่ยเพื่อเวลาเราใช้เนี่ยเราจะฝนเราใส่น้ำลงไปแล้วก็ฝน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 ไปฝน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 เราจนเราได้น้ำหมึกมาอ่าจนเราได้น้ำหมึกออกมาใช้ซึ่ง ความเข้มของน้ำหมึกเนี่ยมันก็อยู่ที่คนฝนอีกแหละคนฝนต้องมีความชำนาญนะครับต้องรู้ว่าเอ้ยหมึกมันข้นไปหรือเปล่าหรือเหลวไปหรือเปล่านะครับอยู่ที่คนฝนหมึกอ่าอันนี้ก็คืออ่าเยี่ยนนะครับเยี่ยนฐานหรือว่าแท่นฝนหมึกนั่นเองอ่าเรามีปี เรามีมั่ว เรามี จือ เรามีเยี่ยนถายอ่า แน่นอนว่าสี่สิ่งเหล่านี้คือสี่สมบัติที่ต้องมีในห้องหนังสือนะครับหรือเราเรียกว่าเหวินฟางซื่อเป่า เหวินฟางซื่อเป่าอ่าสี่สมบัติอ่าสี่สมบัติสี่สิ่งมีค่าที่จะต้องมีในห้องหนังสือนะครับแน่นอนว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยแพทเคยออกนะแพท เจ็ดจุดสี่ เคยออกว่าเหวินฟางซื่อเป่ามีอะไรบ้างโอ้โห หลายคนไม่รู้นะ หลายคน เอ๊ะอะไรคือเหวินฝางซื่อเป่าว่า แต่คลิปนี้มีคำตอบให้แล้วนะครับ ก็คือปีพู่กันจีนนะพู่กันจีนเนี่ยมีโคตรพู่กันนะโคตรพู่กันเหมือนกับโคตรจีนเรานี่แหละ โม่คือน้ำหมึกอ่าโม่น้ำหมึก จือคือกระดาษจือเนี่ยเราเรียกว่าเ宣纸宣纸อ่า宣纸คือกระดาษซึ่งกระดาษเ宣纸เนี่ยนะเป็นกระดาษ ที่มีกรรมวิธีการผลิตแบบจีนโบราณนะครับแบบจีนโบราณนะซึ่งกระดาษที่ดีที่สุดเนี่ยจะ เป็นของมณฑลอันฮุยอันฮุยเฉิง的宣纸อ่าอันฮุยเฉิง的宣纸เป็นกระดาษที่เรียกได้ว่ามีคุณภาพค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็หมึกที่เราซื้อเอามาวันนี้เนี่ยก็เป็นหมึกที่มีชื่อเสียงมากนะครับในประเทศจีนก็คือหมึกอี้เต๋อเก๋อนะครับหมึกอี้เต๋อเก๋อเป็นหมึกยี่ห้อดังของจีนเลยนะครับส่วนเยี่ยนถายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าคน ค่อนข้างชื่นชอบในในเรื่องของพู่กันจีนเนี่ยจะมีกันทุกคนนะครับจะมีกันทุกคนแล้วก็โอ้ถ้าแพงๆเนี่ยมีมีแบบว่าหลักหมื่นหยวนก็มีนะครับเป็นหมึกเป็นแท่นฝนหมึกทำหินทำจากหยกหินขนาดใหญ่นะอันนั้นแพงมากนะเป็นหมื่นหมื่นหยวนเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็คือสี่สิ่งที่จะต้องมีในห้องหนังสือนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับใครชื่นชอบนะครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราซื้อพี่อูแล้วก็ The Chinese ของเราด้วยนะครับบ๊ายบาย